นี้เราจะมาเพ้นท์กางเกงรูปหัวใจกันนะทุกคนมาจ้าทุกคนอุปกรณ์วันนี้เรามีกางเกงยีนหนึ่งตัวสีนี้นะจ๊ะเราจะเป็นปากกาเพ้นท์นะไม่รู้มันจะติดหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เราจะทดลองดูนะแล้วก็สายวัดตอนแรกนะทุกคนเราก็จะใช้สายวัดทาบแบบนี้เลยนะและใช้ปากกา marker จุดไว้นะคะ วันนี้นะคะเราจะวัดประมาณ3 3 3เว้นระยะ3นะคะแล้วก็ใช้ปากกาจุดไว้ค่ะ คืออย่างตรงนี้เราจะทำหัวใจแล้วใช้ปากกาจุดไว้ก่อน วักมาอีก6 9ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะทุกคนเราจะทาบแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะวัดทีละ3เราจะใช้ปากกา marker จุดไว้ก่อนว่าเราจะวาดหัวใจตรงนี้นะ3 15จุดไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาทำหัวใจ18และอะไร21 4และสิ้นสุดที่27นี่พอเรา mark ใช่ป่ะมันจะมีจุดเล็กๆสีดำๆเห็นปะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการวาดเป็นรูปหัวใจจ้า เราจะใช้กระดาษอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆสอดเข้าไปข้างใต้ก่อนเพราะว่าเรากลัว มันจะทะลุนะ คือเพื่อนๆอยากได้หัวใจเล็กหัวใจใหญ่ก็วาดได้ตามชอบเลยนะคะ เราไม่รู้ว่ามัน จะทะลุหรือเปล่านะ เราวาดหัวใจประมาณนี้ อันนี้จะเป็น หัวใจประมาณนี้นะทุกคน เท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างเด้อ มา วาดต่อขยับกระดาษเข้าไป แล้วเราก็ขยับ นี่ ได้นะหัวใจเราสวยมาก ทีนี้ถ้าเราอยากระบายสีเดี๋ยวเราจะลองระบายสีดูว่ามันจะ เข้มหรือว่าดำพอปะ นี่นะเราก็จะใช้ นี้ระบายไปเลย เฮ้ยได้นะเพื่อน ดำดีมากเลยอะ เดี๋ยวเราลองระบายดูนะเพื่อนๆจะใช้สีนี้ระบายดูเลยว่า สีมันจะติดไหมนะ หัวใจเราอยากได้ใหญ่หรือว่าเล็กเราก็ สามารถทำได้เลยนะเพื่อน นี่ไง ง่ายๆมาเร็ว มาเราก็ดันกระดาษข้างในนะเข้าไปก่อนลองก่อนนะเพราะว่ากลัวมันจะทะลุนะเพื่อนๆนี่ เราวาดนี้ก่อนแล้วค่อยระบายก็ได้นะเพื่อนๆ หัวใจเล็กหัวใจใหญ่ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะ เพื่อนเราก็เสร็จแล้วกางเกงรูปหัวใจเดี๋ยวเราไปลองใส่กันเลยจ้าเพื่อนๆ นี่กางเกงรูปหัวใจนะเพื่อนๆดูใกล้ๆจะเป็นแบบนี้ ขอให้ดูนะไกลๆ เฮ้ยน่ารักนะเนี่ย